สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆ มาฝากมาต้อนกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็น ตำแตงเด้อพี่น้อง ตำแตงใส่ปูดอง หอมๆ แซ่บๆ นัวๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่เลย ไก่ย่าง ไก่ย่างเกลือ มื้อนี้เป็นหีบไม้ไผ่คือจั่งบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย มีไข่ต้มกับแคบหมูมาเสริมอีกพี่น้อง แซ่บๆ จ๊วดๆ เลยมื้อนี้ เอา ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ chanchaonchim นี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ครับ มีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาต้อนกันซุมื้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าว มาพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่า อุ้ย ข้าวเหนียวนึ่งแล้วใหม่ๆ เลยพี่น้อง มา ส่วนตำแตงก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่ปูดองปูนาบ้านเฮาเลยเด้ เนี่ย แซ่บนัวปูดองพี่น้อง ไข่ต้มพี่น้อง ไข่ต้ม ตำแตงต้องมีไข่ต้ม ตำแตงไข่ต้มครับ ได้ความหวานของแตง เปรี้ยว บักขามเปียกกับบักนาว บักเขือเทศ ได้ความนัวของปลาร้า ที่สำคัญคือ ปูดองพี่น้อง นี่กล้ามน้อยๆนัวหอม มาพี่น้องที่เด็ดเฮามื้อนี้ ไก่ย่างเกลือ หีบไม้ไผ่เด้อพี่น้อง อุตส่าห์ขึ้นเขา ไปลักไม้ไผ่เพิ่นมา หนัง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  หนังติดไม้ไผ่ โอ้ แซ่บพี่น้อง ขนาดหนังติดไม้ไผ่เมื่อกี้ยังแซ่บดอก ใส่ตะเกียอยู่เลยพี่น้องเนี่ยมา คำยังไง กับตำแตงครับ มักตะเกีย แซ่บเสยแซ่บคักพี่น้อง เกลืออย่างเดียวก็แซ่บแล้ว ปูดองพี่น้อง จ๊วดคักแซ่บคักพี่น้อง ตำแตงกับไข่ต้ม อันนี้คือสองน่องนะพี่น้องนะ สองน่องสองน่องติดสะโพก แล้วเอากระดูกออก เหลือแต่เนื้อเน้นๆ ปูดองพี่น้องปูดอง ขาปูยำกรอบๆดีครับ ไก่ย่างพี่น้องใส่แต่เกลือ เลี้ยงผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นย่างให้กิน แซ่บ บ่ต้องไปปรุงแต่งหยังหลาย คำสุดท้ายพี่น้อง มีก้ามปูดองพร้อม โอ้ย อย่างแซ่บอย่างจวดเลยพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะไก่ย่างเกลือเฮาครับ หนังกรอบๆ เกลือนี่ให้รสชาตินัว เค็มนิดๆ แล้วก็นัวพี่น้องเอ้ย ใส่แค่เกลือแซ่บอีหลีพี่น้อง มีไข่ต้ม มีแคบหมูมาประกอบ ที่เด็ดคือปูดองพี่น้อง ปูดองแซ่บนัวอีหลี เหมาะกับการตำของบ้านเฮาคักพี่น้องเอ้ย เอา จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับการรับชม อย่าลืมครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจชาญชวนชิมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับ มีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาต้อนกันซุมื้อพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวไปแล้วครับ แซ่บเสย